ถักดอกไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะ วัน วันนี้หน่อยจะมาชวนเพื่อนๆถักดอกไม้เอาไว้ ใช้งานกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกไม้ เป็นดอกไม้ห้ากีบนะคะ ในการสาธิตวันนี้นะคะ สาธิตวิธีถักหน่อยจะใช้เป็น ไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้มองกันเห็นกันได้ชัดขึ้นนะคะ ส่วน ขนาดของเส้นเส้นไหมแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ขนาดไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าวิธีถักเราจะถักเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้ถักโซ่ไปเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้โซ่เจ็ดแล้วนะคะ ทำเป็นวงกลม โดยการแทงเข็มเข้าไปตรงโซ่ โซ่แรกหลักแรกนี้เลยนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม พันหัวเข็มถัก F แล้วแทงลงไปตรงกลางนี้นะคะ สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราถักได้สี่หลัก รวมกับที่เราขึ้นโซ่มาสามก็จะเป็นห้าหลักนะคะ คราวนี้เราก็ถักโซ่ไปสองนะคะ หนึ่ง สอง พอโซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มถัก F ลงตรงกลางเหมือนเดิมนี้นะคะ ห้าครั้ง ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าหลัก เราก็ถักโซ่สองเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นตรงนี้จะเป็น เก็บที่หนึ่ง เก็บที่สอง เราจะถักทั้งหมดห้ากีบนะคะ พอโซ่สองแล้วเราก็ ถัก F ลงไปตรงกลางนี้ห้าครั้ง ห้าหลักเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้ากีบก็โซ่สอง นะคะ ลักษณะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถักให้ให้ได้ห้ากีบ ให้ครบห้ากีบนะคะ พอเราถักมาครบถึงกีบที่ห้าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกีบที่หนึ่ง กีบที่สอง กีบที่สาม กีบที่สี่ กีบที่ห้า พอได้ พอเราถักมาครบทั้งห้ากีบแล้วนะคะ เราก็แทงเข็มเข้าไป ตรงหลักแรกที่เราขึ้นโซ่สามไว้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา ก็จะได้เป็น วงกลม ดอกไม้หนึ่งดอก พอรอบที่สองนะคะ ให้เพื่อนเลื่อนห่วงมาไว้ตรงหลักที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเลื่อน เลื่อนห่วงมาไว้ตรงหลักที่สามใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งดอกหนึ่งกีบเนี่ย เราจะมีทั้งหมดห้าหลักใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนมาไว้ตรงหลักที่สามให้อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเพื่อนๆก็พันหัวเข็ม ถัก F แทงลงไปตรงกลาง ตรงกลางที่เราถักโซ่สองไว้นี้นะคะ เก้าครั้ง เก้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้าหลักแล้วนะคะ ก็ ถัก F ลงไป ตรงหลักที่สามของ กีบถัดไปนะคะ ถัก X หนึ่งครั้ง ในการแทงเข็มลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมานะคะ X หนึ่งครั้ง พอกีบถัดไปนี้นะคะ เราก็ถักเหมือนเดิม ก็คือพันหัวเข็มแล้ว มาแทงลงตรงกลางนี้นะคะ ที่เราขึ้นโซ่ถักโซ่สองไว้เนี้ย ถัก F เก้าหลักเหมือนเดิม เก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้า ก็ถัก X ลงตรงหลักที่สาม ของกีบถัดไป เนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วสองกีบ เหลืออีกสามกีบเราก็จะถัก ถักเหมือนกันนะคะ ถักให้ครบเลย พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงกลางนี่ ถัก F เก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้าหลักก็ถัก X ลงไป ตรงหลักที่สามของกลีบถัดไป เหลืออีกสอง สองกลีบสองดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำเหมือนเดิม ถัก F เก้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า พอได้ครบเก้าหลักก็ถัก X ลงไปตรงหลักที่สาม ใกล้แล้วนะคะ กลีบสุดท้ายแล้ว ถักเหมือนเดิม ถัก X ลงไปเก้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้าหลัก เราก็ถัก F ลงตรง ตรงกลางนี้เลยนะคะ เก็บไหม เก็บปลายไหมของเราให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ก็จะเสร็จดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ เราจะเอาไปตกแต่งชิ้นงาน แบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนขนาด ก็จะได้ตาม ถ้าถ้าเพื่อนๆใช้ไหมเส้นเล็กดอกก็จะเล็กลงตามนะคะ เดี๋ยว ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองถักกันดูนะคะ ถักไม่ยากเลย สำหรับถักดอกไม้ห้ากีบแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หน่อยก็ฝากกดติดตาม ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาหน่อยลงคลิปในครั้งต่อไป เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่หน่อยลงนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ